โอ
อ่าฮะ
บอกดีกว่าครับ
แนะนำตัวด้วยนะลูก แนะนำตัวด้วยเราค่ะ
แนะนำตัว
อ๋อก็ลูกน้ำนะคะ
แนะ
ก็ทำ hangles กับน้องน้องประมาณนี้ เป็นพี่เป็นพี่อันนี้เป็นน้อง
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อพิชชาค่ะ
เขาถามว่า Grand Opening เป็นยังไงบ้าง
อ๋อที่ว่าก็บอกว่าให้แนะนำตัวก่อน แกนแกน opening ก็วันนี้ก็ค่อนข้างกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากๆ
อ๋อ
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ
ต้องถามว่าที่มาที่ไปของร้านนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
จริงๆเกิดจากตอนแรกเกิดจากเราสองคนผู้หญิงที่แบบเหมือนรู้สึกว่าเสื้อผ้าล้นตู้แต่ว่ารู้สึกเหมือนแบบอยากเอาออกไปขายหรือว่าอยากทำให้เสื้อผ้าหมุนเวียนขึ้นเลยประมาณเนี้ยค่ะก็เลยตอนแรกก็ออกไปขายที่แบบตลาดหรือว่าขายในโซเชียลมีเดียก่อนแล้วรู้สึกว่ามันยังมีความยากอยู่ทีนี้เราก็เลยเริ่มจากการแบบพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาค่ะแล้วเหมือนหลังจากนั้นน่ะก็ได้ feedback ลูกค้าว่าเหมือนเขาต้องการที่จะจับเสื้อผ้าจริง
อ่าฮะ
แล้วก็เลยแบบโอเคค่อยๆมาขยับขยายเป็นหน้าร้าน
จริงๆก็มาจาก
อืม
passion ของเราที่ชอบแฟชั่นอยู่แล้วด้วยค่ะ แล้วก็คิดว่าอยากทำธุรกิจอะไรที่อาจจะช่วยสร้าง Impact ให้โลกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนร่วมที่ช่วยโลกด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเกิดมาเป็น passion ของเรารวมกันใช่ก็เลย
อ่าจุดเริ่มต้นจากสองสาวแล้วอยู่ดีหนึ่งหนุ่มคนนี้มาร่วมด้วยได้ยังไงเอ่ย
<laughs> เป็น Angel
อ๋อ
เอ
Investor
อยังไงคะน้อง
ก็ก็เหมือนกับว่าคือพอทั้งสองคนเขามี plan แล้วเขาก็มีเอ่อคือเขา present อย่างจริงจังจังๆมากเลยครับเราก็เลย
ใช่แบบนั่งที่ห้องประชุมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเปิด present
ใช่แล้วเรารู้สึกว่า อ่าพี่สาวน้องสาวผมเขาหาข้อมูลมาแน่นมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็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 ดีถ้าอยากทำเราก็เลยมีให้ให้ให้เงินก้อนก้อนหนึ่งให้เราไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสามคนที่มาร่วมจอยกันในร้านนี้
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าหัวหัวเรือหลักจะเป็นทั้งสองคนมากกว่าครับผมผมอาจจะแบบมีให้มีให้ออกความเห็นบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม
อ่า อ่า อ่าฮะงั้นถ้าถามจุดเด่นของร้านเรามันอยู่ที่ตรงไหนยังไงคะถ้าพูดถึงตลาดแฟชั่นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเรามีทั้งตัวออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะก็คือเหมือนอาจจะสะดวกกับลูกค้าทั้งสองแบบที่อาจจะแบบอยากมาหาซื้อขายในแอปพลิเคชันหรือว่าในหน้าร้านก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของคนที่อยากฝากขายเสื้อผ้ามือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็มีสองโมเดลเลยก็คือสามารถส่งมาฝากเราขายก็ได้หรือว่าถ้าอยากขายเองก็โพสต์ในแอป hangles ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้แอบไปดูในร้านบอกว่าราคาน่ารักด้วยราคาแบบจับต้องได้ อันนี้คือเราต้องแบบว่าเออเขาเรียกนะเอ่อตัดสินใจเรื่องราคากันยังไงอะไรเงี้ยให้มันดูรู้สึกว่าเออคนเราเข้าไปแล้วก็ต้องอยากต้องมีอะไรติดออกมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คือเรื่องราคาค่ะเราจะให้โอกาสเอ่อผู้ขายอะค่ะเป็นคนตั้งเองก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเนี่ยเราก็มีทีมงานที่แบบหาข้อมูลเรื่องราคาให้เราก็จะตั้งให้ได้เหมือนกันใช่เราก็จะพอรู้ว่าโอเคแบรนด์ประมาณนี้แบรนด์นี้ขายเสื้อผ้าประเภทนี้ขายในราคาเท่านี้ในเอ่อมือสองอะค่ะเราจะขายได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแจ้งผู้ฝากขายไป
อ่า อ่า
แล้วก็ในส่วนของร้านเราค่ะจะมีแบ่งเป็นสองโซนจะมีโซนที่เป็นของแบรนด์ด้วยที่เป็นแบบเหมือนของที่ deadstock มีตำหนิของแบรนด์นะคะที่เหมือนเขาเหมือนอาจจะไม่มีช่องทางปกติที่ปล่อยง่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนอยากให้สภาพมันแบบไม่เป็นขยะก็มาหมุนเวียนก็เลยเปิด
อ่า
ครับแต่แต่ตำหนิที่ว่านี่ไม่ได้แบบว่าโอ้เยอะนะมันจริงๆมันแค่นี้เองใช่ครับผม
โอกาสให้กับแบรนด์ด้วย ใช่ใช่ใช่
แต่มันแค่ไม่ผ่านคุณภาพแบรนด์เขาเท่านั้น
ใช่
ใช่ใช่
แหละอะไรอย่าง
standard เขาใช่
ค่ะใช่
นี้ใช่ไหม
ครับ
ก็สามารถมาหาดูที่ร้านเราได้
ใช่
ใช่ค่ะหรือว่าแบรนด์อยากจะส่งมาฝากขายก็ติดต่อ
ใช่ครับ
hangles ได้เหมือนกันใช่
อ่าอันนี้ถือเป็นธุรกิจแรกของสามพี่น้องเลยไหมคะที่ทำด้วยกัน
ใช่ครับ
ธุรกิจแรกที่จริงจังแบบขนาดนี้ใช่
อ๋อ ที่จริงจังเลยเพราะก่อนหน้านี้มีไม่จริงจังมาก่อน
ใช่ใช่ ก่อนหน้านี้มีแบบ
ขายของเลยจุกจิกอะไรอย่างงี้ใช่
ขายของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพวกเราสามคนชอบหาอะไรทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ค่ะ
ต้องถามถึงความคาดหวังแล้วแหละเพราะว่าเชื่อว่าการลงทุนต้องไม่น้อยแน่นอนแล้วก็ทำเลดีด้วยอยู่สยามสแควร์เลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับ อ๋อ หวังว่าจะเป็นยูนิคอร์นครับผม
<laughs> ยูนิคอร์นเลยใช่ไหม
<laughs> ครับผมหวังว่าหวังว่าครับ
สตาร์ทอัพเลยอ่ะยังไงคาดหวังกันยังไงบ้างคะอย่างตัวน้อง
ค่ะ
อ่าจริงๆลูกน้ำอ่ะเห็นว่าแบบเหมือนจริงคาดหวังก็คืออยากให้คนได้เปิดใจกับเสื้อผ้ามือสองก่อนค่ะในจุดเริ่มต้นเนอะเพราะว่าเหมือนในอดีตอย่างเงี้ยคนไทยอาจจะมีความรู้สึกว่าเสื้อผ้ามือสองมันดูเก่าดูสกปรกเงี้ยเราก็ต้องการทำให้ร้านดูแบบ
อ่า
ไม่เหมือนมือสองใช่แบบอยากให้มันดูเข้าถึงง่ายใช่ค่ะ
อ่าอ่าอย่างนุ่นเองล่ะคะยังไง
ก็จริงๆก็เหมือนกันเลยค่ะ <laughs> ก็แฟชั่นเดียวกันแต่ว่าก็ตอนนี้เราก็เหมือนมาครึ่งทางแล้วเนาะหมายถึงว่ารู้สึกว่าคนไทยเริ่มให้เรียกว่าให้โอกาสมือสองมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยค่ะจะมีลูกค้าแบบกลัวว่าเสื้อผ้ามือสองเป็นของสกปรกหรือว่าเป็นของที่มาจากคนที่เสียชีวิตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าปัจจุบันก็คือมีคนแบบเหมือนถามรอของแทนว่าแบบคนขายคนนี้เมื่อไหร่จะขายของอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะโพสต์ลงอีกอะไรอย่างเงี้ยแทนก็รู้สึกว่าเออก็ดีใจที่แบบว่าเหมือน เราได้ช่วยจริงๆว่าแบบให้เรียกว่าไงให้มัน
ให้คนแบบเปิดใจแล้วก็แบบลองดู
ใช่ให้คนเปิดใจมากขึ้น
อ่ะให้นนกุลเป็นตัวแทนของพี่สาวน้องสาวฝากร้านนี้อีกทีนะคะมาเยี่ยมชมกันได้ยังไงเอ่ย
ครับก็ถ้าเรื่องคุณภาพเรื่องเอ่อ เรื่องสไตล์ของเสื้อผ้าเรื่องสินค้าใดๆเนี่ยผมรับประกันว่าคุณภาพดีแน่นอนนะครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งมาเลือกซื้อกันได้นะครับตรงเอ่อสยามซอยห้านะหรือว่าสยามสแควร์วันนะครับชั้นหนึ่งนะครับผมร้าน hangles นะครับ
หมายถึงร้านร้านเดียวกันนะคะเป็นร้านเดียวแต่ว่าเข้าได้สองทาง
เขาได้สอง
อ่า
ใช่
ทาง
ใช่ใช่เข้าได้สองทางแล้วก็เอ่อถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาก็สามารถช็อปได้ที่แอปพลิเคชัน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อคนจะเข้าใจผิด
hangles ได้นะครับ
อ่าได้ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอ
ะ
ะขอบคุณค่ะ
บคุณ